รักใคร ก็รักแค่เพียงครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้เผื่อผิดหวัง
อืมเนี่ย
จะรักใครอย่ารักอย่างจริงจัง
อันน่ะ
เพื่อผิดหวังขึ้นมาจะเสียใจ
ไอ้ คำว่ารัก
คำว่ารัก เริ่มจากรอเป็นตัวแรก แล้วแยกแตกจากรอเป็นกอไก่
พี่ชอหันเลยบอกแล้ว
ฐานอากาศกั้นกลางระหว่างใจ กว่าจะได้คำว่ารักสลักตัว
โอ้โห
นั้นเป็นเจ้าของ รักครั้งที่สองให้เป็นของขวัญ รักครั้งที่สามให้เป็นรางวัล สามรักนั้น แปลว่า
Love love love
ฉันรักเธอ ลอเอ๋ยลอรัก
อ้าวมาแล้ว
สลักปักใจ ไม่มีใครเห็น คำว่ารัก มันเริ่มต้นที่คนเป็นๆ อยากจะเห็นคำว่ารักจากใจฉัน
โอเค
จบค่ะ
โอเค